ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ในบรรดาผลไม้มากมายเลยค่ะ คุณชอบผลไม้อะไรที่มากที่สุดนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ เป็นผลไม้ที่เราชอบที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราอยากจะสร้างสตรอเบอรี่ที่เราชอบที่สุดในเกมเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามด้วยนะคะ โอเค เกมในวันนี้นะคะถูกสร้างขึ้นแล้วค่ะ เพื่อนๆใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมติดตามของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย